แทนแทนแทน <laughs> วันนี้แม่จะมาแนะนำวิธีผสมจอย
และแคปทาไซ
สองส่วนนี้นะจะใช้รักษาและป้องกันราสนิมราน้ำค้างมาดูก่อนว่าราสนิมเป็นยังไงน้องอาย
นี่เล
ลักษณะเป็นยังไง
ย ลักษณะเนี่ยเหมือนสนิมเหล็กสีน้ำตาลดำนะคะ อยู่ข้างบน ซึ่งมันเนี่ยจะไล่ลงโคนข้างล่างเรื่อยๆใช่ไหมคะแม่ เราถึงต้องรีบมารักษาด้วย
บางต้นมันก็ไม่ได้อยู่ข้างบนเสมอไปน้องอายไอตัวเนี้ยมันจะลักษณะของมันเนี่ยน้ำมันจะมาขังบริเวณหัวไม้ได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความชื้นเนาะมันก็จะทำให้เกิดเป็นราสนิมได้ง่ายโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยความชื้นมันสูงมันก็จะทำให้เกิดราสนิมได้ง่ายนะลูกนะ
ฮะล่ะ ได้รับแดดไม่เพียงพอ
ใช่แล้วถ้าเราเห็นมันเป็นราสนิมเราจะต้องรีบแยกไม้เราออกเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยสปอร์ของราสนิมจากต้นนี้มันก็จะลามไปติดต้นอื่นๆได้เนาะ อ้าว ถ้ามันเป็นแล้วเราก็ต้อง
รักษา
รักษา เพราะฉะนั้นวันนี้แม่จะมาแนะนำวิธีการรักษาเนาะโดยใช้
หนึ่งคือแคปทาไซ
แคป
หรือแคปแทนนั่นเองเนาะอันดับต่อไปคืออะไรคะ
ตัวนี้จอยตัวยอดฮิตเลยตัวยอดฮิตกำลังฮิตเลยที่สวนเราจะใช้ทั้งสองตัว
โอเค
เนาะเอาแม่มาแนะนำก่อนแนะนำการใช้จอยก่อนเนาะเราจะใช้น้ำ500 ซีซี เนาะใส่ขวดน้ำดื่มไว้เนาะอันที่สองอุปกรณ์
คือช้อนตักนะคะอันที่สามคือ
อันที่สามคือ
สลิงนั่นเองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเนาะ
อันที่สี่คือ ใช่แล้ว
อันที่สี่ก็เป็นพลาสติกถ้วยเอาไว้คนเอาไว้ผสมนะคะเพื่อนๆ
ถ้วย ถ้วย แล้วก็ กระบอกฉีด น้ำ ป๊อกกี้เนาะที่เราจะชอบเรียกป๊อกกี้มันจะมีประมาณนี้นะน้องอายส่วนผสมนะเราจะใช้จอย นะใช้จอย 1.5 ถึง 2 ml นะคะต่อน้ำ
1 ลิตร
1 ลิตรหรือ 1,000 ml ตอนนี้เดี๋ยวแม่บอกปริมาตรก่อนเนาะเราชอบเถียงกันตลอดเลยว่าแม่จะเอา
ml โอเค วิชาคณิตศาสตร์
ml หรือจะเอา
ซีซี
cc แม่บอกเลยว่า 1 ml ก็เท่ากับ
1 ซีซีนั่นเอง
ปริมาตรเขาเท่ากัน
โอเค
นะ
แล้ววันนี้เราจะใช้ปริมาณน้ำขนาดเท่าไหร่คะแม่
ใช้ขนาดน้ำ500 ซีซีนะคะ
ซึ่งเมื่อกี้เราบอกไปว่าเราจะใช้ 1.5 ถึง 2 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรแสดงว่าวันนี้เราใช้
500 ซีซีใช้เท่าไหร่
ครึ่งเดียวนั่นก็คือ
1
1
ซีซี
โอเค
ใช้1 ซีซีถ้าเราเอาเป็นทีละตัวเนาะเอาผสมก่อนเลยน้องอาย
ค่ะ ตัวแรกคืออะไรดีคะแม่เริ่มที่แคปไซต์หรือจอยก่อนคะ
จอยก่อนเลย
จอยก่อนให้เพื่อนๆดูหน้าตาก่อนค่ะอันนี้เราตวงไว้เท่าไหร่คะแม่
เราใช้500 ซีซีเนาะก็ประมาณ1 ซีซี1 ซีซีหรือว่า1
ml
ml เท่ากันเนาะแล้วก็ผสมไปเลยนะผสมไปเลย
โอเค ฉีดลงไปเลยเนาะ
ทีไปเลยไม่ยาก ฝาเราอยู่ไหน
ฝา
ปกติถ้าเรามีฝาปุ๊บเราก็จะเขย่าเขย่าเลยตรงนี้เอา
เช็คเล ย <laughs> ส่วนอันนี้เราก็คนเอาเนาะ
ใช้ไม้ตะเกียบใช้ไม้อะไรก็ได้คนให้มันเข้ากัน
โอเคค่ะ
คนให้มันเข้ากัน
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเราก็เทใส่
ฟอกกี้นั่นเอ้งเพื่อเอาไว้ไปฉีดตามต้นเนาะ
ฟอกกี อันนี้ เสร็จไปแล้วหนึ่งตัวคือ
ตัวจอยนั่นเองอันดับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูแคปทาไซต์กันเนาะ
ตัวจอย แคปทาไซ
แคปทาไซต์ทำไงคะแม่
แคปทาไซใช้1ช้อนชา
ต่อน้ำ1 ลิตร
1 ลิตรหรือ
1 ซีซี
เขียนขวดสักที
1,000 มิลลิลิตรทุกคนโอเค
เด้อ 1,000
มิลลิลิตร
หรือ
1 ลิตร
1,000 ซีซี
โอเคค่ะ
เขกหัวสักทีนึง
อันต่อไป เราใช้น้ำ500 มิลลิลิตรเท่ากันเนาะแสดงว่าเราก็จะต้องใช้แค่ครึ่งช้อนชาใช่ไหมคะแม่
ใช่แล้ว ถูกต้องเลย
โอเค
ครึ่งช้อนชาแล้วก็ตวงมา
เดี๋ยวน้องไอเก็บจอยให้ก่อน
ตวงมา ตวงตอนนี้ต้องใช
นี่ช้อนของเรา
้ถ้วยน้องอายตวงมาใส่ถ้วยก่อน
ประมาณครึ่งช้อนตามจริงมันก็จะนิดเดียวมากๆประมาณนี้ไหมคะ
ประมาณนี้
โอเค
เอาเทน้ำออกจากขวดนิดนึง
ผสมเลย
ผสมก่อนผสมให้มันเข้ากันดีๆก่อน นี่
แล้วเจ้าแคปทาไซต์กับจอยอะค่ะใช้ต่างกันยังไงคะแม่อันเนี้ย
ใช้เหมือนกันเลยก็คือพ่นรอบลำต้นมันเลยน้องอาย
แสดงว่าคุณสมบัติมันก็เหมือนกันเนาะ
คุณสมบัติเหมือนกันมันออกฤทธิ์ ทั้งใบ แล้วก็ราก
เพื่อนๆสามารถใช้ตัวเดียวก็ได้ใช่ไหมคะแม่
ใบและรากก็ลำต้นใช้ได้หมดเลยเราจะนอกจากนั้นเนี่ยใช้กับไม้ดอกไม้ประดับได้ด้วยน้องอาย
นะถ้าเพื่อนๆหาไม่ได้ทั้งสองอันก็สามารถใช้อันเดียวก็ได้แต่ว่าส่วนเราแนะนำให้ใช้ทั้งคู่เนาะเพื่อใช้สลับกันป้องกันการดื้อยาใช่ไหมคะแม่
ใช้ ถูกต้องแล้วน้องอาย
โอเค
นี่พอเราได้แล้วแล้วก็
เทลงไปในน้ำเลย
เทลงไปในน้ำ
โอ้ง่ายนะเนี่ย
ง่ายไหม
เหมือนเรียนวิทยาศาสตร์เลยค่ะแม่เนี้ย
โอ้ย ชอบไหม
ชอบ
เสร็จแล้วก็มาเทใส่
ฟอกกี้เหมือนเด
ฟอกกี้เหมือินเดิมอ้าว
ม นี่ก็คือได้ทั้งแคปทาไซต์แล้วก็ได้ทั้งจอยแล้วเนาะแต่ว่าของอานี่คือใส่ฟอกกี้ไปแล้วอันนี้ทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆขอย้ายนะ
อ้าวตอนนี้ วิธีการเวลาเราทำงานเนี่ยเราทำงานหลายคน
ค่ะ
ต้องเขียนไว้ว่าอันนี้คืออะไรจอยเนาะแม่จะเขียนสูตรผสมไว้ให้เลยเพราะว่าชอบตะโกนถามแม่ผสมยังไง
ค่ะ
แม่ก็เขียนไว้ 1.5 ถึง 2 ซีซีต่อน้ำ
ดูเอาโลด
1ดูโลด ดูโลดดูข้างขวดเลยแม่ก็จะเขียนนะเขียนให้ด้วยว่าขวดนี้500 ซีซีใส่ 07.75 ซีซีหรือ1
โอเค
ซีซีก็ได้นะนี่อันนี้เหมือนกันแคปแทนแม่ก็เขียนเลยขวดนี้500 ซีซีใช้แคปแทนครึ่งช้อนชาเนาะก็จะเขียนให้แบบนี้เขียนไว้เพราะว่าทำงานกันหลายคนแล้วขวดมันลักษณะเหมือนกันเวลามันจะนั้นมันจะได้ไม่หลง
โอเคงะ งั้นเรามาดูวิธีการใช้งานหน่อยไหมคะแม่ปกติแล้วเราใช้งานเนี่ยเราต้องฉีดตรงไหนยังไงคะ
ส่วนใหญ่เราจะฉีดพ่นหลังจากที่เรารดน้ำต้นไม้ไปแล้วสัก 20-30 นาทีเราก็จะมาฉีดตัวแคปแทนหรือใช้จอยก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแต่เรามีตัวไหนเนาะเราก็จะฉีดพ่นรอบต้นเลย
ก็คือรอบๆตรงนี้เลยให้ทั่ว
นะคะ ใช่สัปดาห์ละ1ครั้งติดต่อกัน 5 ครั้ง หลังจากนั้นเราก็พ่น
ก็เกือบ 2 เดือน
ใช่ใช่จากหลังจากนั้นเราก็พ่นทุกเดือนน้องอายพ่นป้องกันได้เนาะแต่ที่สำคัญเลยอย่าลืมแยกไม้เหมือนที่แม่บอกนะต้องอย่าลืมแยกไม้
อ๋อ อืม ก็คือในช่วงแรกเนี่ยอาจจะฉีดทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์แต่พอเราผ่านไปสักประมาณ5
ใช่แล้ว
สัปดาห์แล้วเราก็มาฉีดเดือนละครั้ง
ใช่แล้วแล้วต้องพ่นตอนไหน
อ๋อ โอเค พ่นตอนหลังรดน้ำเสร็จ
ถูกแล้วเพราะว่าถ้าเราไปพ่นก่อนที่เราจะรดน้ำเนี่ย
อ่าโอเคค่ะ คือยามันก็ไหลออกปะคะอ
ยาไปไหน ยามันก็จะไหลอือกเพราะว่าพวกยาพวกนี้มันจะออกฤทธิ์มันจะเกาะตามลำต้นใบรากเนาะ
ม อืมโอเคค่ะ
ถ้าเราไปพ่นก่อนที่เราจะรดน้ำเนี่ยยามันก็จะออก
แล้วน้องไอเห็นเรามีสองตัวเนี่ยฉีดสลับคือสลับยังไงคะแม่
สลับกันได้เราใช้แคปไซต์สัปดาห์ที่1 สัปดาห์ต่อไปเราก็ใช้
อืม จอย
จอยสัปดาห์ต่อไปแล้วก็สลับขึ้นมาเป็นแคปไซต์แล้วก็มาจอยแคปไซต์แล้วก็มาจอยแบบนี้น้องอายเพื่อป้องกันการดื้อยาแต่ถ้าใครไม่มีทั้งสองตัวก็ใช้ตัวใดตัวหนึ่งไม่มีปัญหาเนาะแต่ว่าที่แม่แนะนำก็คือควรจะสลับกันนะคะป้องกันการดื้อยา
อืม อ โอเค อืมโอเค อืม เชื่อหมอหมอเรียนมาใช่ไหมคะ
เอาเชื่อหมอหมอเรียนมา <laughs> หมอเรียนมาเนาะ
แต่อันนี้มันใหญ่ไปปะคะแม่บางคนเป็นโรคแค่ต้นเดียวสองต้นเราจะทำยังไงดีคะเอ๊ะทำไงดีนะ
ไปซื้อเลยที่โกดังแคคตัส
เพราะว่าเรามีแบ่งขายนะคะเพื่อนๆก็สามารถไปซื้อได้เนาะ
เรามีแบ่งขายแบบชุดมินิมินิให้สำหรับพวกเราเนาะเพราะว่าอัตราส่วนผสมเนี่ยเราใช้ไม่เยอะแล้วก็
อืม น้อยมาก
อยู่ได้นานเนาะก็แบ่งขายนะคะที่
อืม โอเคแอบขายของที่โกดังแคคตัสนะคะ
โกดังแคคตัส ซื้อได้ที่
Shopee และเพจ
และ
Facebook โกดังแคคตัสนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้ขายของได้แล้ว
<laughs> ยังสำหรับวันนี้ก็เพื่อนๆก็ได้รู้วิธีการใช้จอยและแคปไซต์แล้วเนาะแล้วก็ได้รู้วิธี trick ด้วยใช่ไหมว่าแบบว่าเอ้ยตามจริงเราใช้สลับกันได้นะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะใครมีความเห็นอะไรอยากรู้เรื่องอะไรอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้น้องอายและแม่ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แม่ดู
วันนี้แขกรับเชิญเรา
คนใหม่ใช่ไหม
<laughs> คนใหม่คนใหม่เนี่ยคนใหม่
อันนี้คนใหม่ แม่อย่าว่าคนใหม่นะคะคนเก่าจะน้อยใจ
อันนี้แพนด้าแต่ผู้กำกับเราก็ยังอยู่เหมือนเดิม
คนเก่าจะน้อยใจนะ เห็นหนูไหมเห็นหนูไหม บ๊ายบายพี่ๆแล้วบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมสนับสนุนนะคะผมจะได้มีกระดูกกินนะครับ